กูนัดกี่โมงพูดแก้ว
นัดที่เก้ากับ
เก้าโมง
กัน
แล้วทำไมเปียกมาเที่ยง
เมื่อผมไปปลุกแล้วไม่ตื่น
ใครไม่ตื่น
ให้เปียก
ทำไมไม่ตื่น
ไม่รู้ตั้มแล้วปลุกอย่างที่เก้านุ่งบอกแล้วพยากับเดินมาที่เก้า ห้ากว้างไหม ไม่ตื่นเนี่ยเบลอนี่
เปียก กูนัดมึงเก้าโมงไอ้พูนแก้วมาเก้าโมงกูไม่ว่ามึงมาเที่ยง ไอ้พูนแก้วไปปลุกทำไมไม่ตื่น
หลับ
อ๋อ แม่มันโตมาไอ้ก็มัน ไปรู้แล้วไปด้วยลับ บ้าจัน
มันไม่ดูเวลามั่งกี่โมงกี่ยาม
อีแล่ปรือเวลาหน้าข้ามกวางอะไรวะ
ใครขว้างนาฬิกา
ให้เปียก
ขว้างทำไมนาฬิกา
ปัดเรือไอ้เปียกหน้าข้ามมันไม่เดินแล้วเห็นมึงตุ่มจ้ะ
มันเดินนะนะแต่เดินมั่ว
หน้าข้านี่เดินแต่เดินมั่ว
อ่า
แล้วมั่วปรือ
บอกว่าทำแก้มจีใจตรงกันจักแก้มกูขวางปนอ๋อ
หน้าข้าผมเรื่องเดินปลอม
แห่นตาอันตังกองพันปลอมมันปรึบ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  มันรามแก้มเองจีใจตรงกันจักแก้มกูขวางปน ไอ้แก้มรันอยู่เล็กเก้า ทุ่งแก้มยาวอยู่เล็กดิบร่อง ไอ้ทุ่งชวนแก้มนองเพื่อนเดินเปอไม่เราเคย
อ๋อ
นเด็กนักดึกรามาตามกูที่เท่าไรนะเบ้ากูว่าฉันเก้ายาวทิพร่องนองเดินเรื่อยเลย
อธิบายมันเข้าใจผุนแก้วเดินขว้างทิ้งกันสิ
คือหน้ากาเปียกนะน้องนะมันยังจามเข้มจีมันจีไม่ตรงเพราะมันต่ำกว่าละหน้าเตะกันแล้วน้อง
แต่ตำคนหน้าเตกัน
เออ
แกเข้มรัน
มันจีชั่วโมงเลยเข้มจันจีชั่วโมง
ตุ้งเข้มยาว
เข้มยาวอันจีหน้าตี
ตุ้งเข้มนองเพื่อนที่เดินเปอ
มึงอย่าไปมั่วมันถ้าแค่มัน คนปั่นมึงเอาจ้องเข้มกับพอ นะจึงมาจ้าหน้ากาก็มีอยู่ว่าหกสิบวินาทีมันตะกันหนึ่งนาที
หกสิบวินา
ที
ทีนี่ตากันหนึ่งนาที
เออแม่มว่างตีมาหน้านูบูดก็มัน หกสิบวินาทีมันตะกันหนึ่งนาที
หกสิบวินาทีตากับหนึ่งนาที
เออ
ตุ้งหกสิบนาที
หกสิบนาทีมันตะกันหนึ่งชั่วโมง
หกหกสิบนาทีนี่ตากันหนึ่งชั่วโมง
เออ
ตุ้งหกสิบชั่วโมงอะ
อ่ะ
มันเท่าได้แล้ว ฮะ ฮะ
หกสิบชั่วโมง วันยิบสี่ชั่วโมง สิบชั่วโมง จ้องวันกลึงแม่มึง เนี่ยตาแม่มั่วแหละ มึงเอาในประเด็นเนี่ยหรือ คือหน้ากาเข้มจันจีเหล็กได้กับตีตะวันนี่
นั่นน่ะกาแก้มจันจีเล็กไรตีตะวันนะบุญแก้ว
เออ
จะร่มมุดจีเล็กจิบ
กะตีจิบ
จะต้องจีเล็กที่แบด
กะตีที่เบ็ด
จะต้องจีเล็กที่ร่อง
กะตีที่ร่อง
จะต้องหน้าพัดหน้ากายังเกมเล็กเท่าไรล่ะ
หน้าพัดหน้ากามันยังอยู่เกมเล็กที่ร่อง
หน้าหน้าพัดหน้ากายังเกมเล็กที่ร่องเอง
เออ
เล่นหลังทีมันว่าขณะนี้เวลายี่สิบสามนาฬิกา แล้วมันไปจีก้องเคยเรา เห็นกูว่าไม่พบ ฮะ ฮะ ฮะ
ขวางก็ขวางใจหน้ากากูนี่
สรุปว่าไงพูนแก้ว
ฉันรู้ว่าขวางครับ ไม่จำเป็นเลยเหรอ
เมื่อเมื่อมัวแต่อ้องหน้ากา
ไม่ใช่มันมั่วในหน้ากามั่วในมึงนี่ หน้ากามันก็เดินผ่านนันเลยโตกแล้ว
กูยืนยันว่ากูก็ไม่มั่ว
มึงยืนยันว่ามึงไม่มั่ว
เออหน้าหน้ากาหน้าหน้าบ้านเดินที่กูมั่วแต่หน้ากาไม่การหน้ารามกูไม่มั่วพืช
หน้ากาไม่กาเจนหน้ารามนี่
เออ
หน้ากาไม่กาเนย
ก็ใกล้โลกม่วงอยู่
ไม่มั่วเลยก้องแก
ไม่ไม่ไม่มั่วเลยก้องแกกูไปเจอโลกม่วงโลหนึ่งจังให้กูตีหนึ่งพอดีแล้วแล้วไม่มั่วพืช
เฉย
แค่แค่เดียว
หันมันหน้ากาเหมือนได้มันตาจังดอก บ้าไปเลยตาจังหน้ากา คนบ้านี่ครับ
มึงก็ปรึกษากับมันให้รู้เรื่อง ตามล่าคนชื่อคำไปฆ่าคนไม่ใช่เรื่องง่าย
กับไปฆ่าคน
ใช่เพราะฉะนั้นมึงวางแผนกันก่อนปลอมตัวให้ดีแล้วกันอย่าให้สาวมาถึงกูจนได้
กับกับเชิญปะป้อน
เออกูจะรอฟังทางโน้น
ต้องไปแกปรีดนี่เรา ไม่ใจอยากไปแรงนะ อันแต่กูไม่ติดกับเมียจังไว้กูตุ่มมาแล้วมึงงั้น ไอ้นี่น้องเมียแล้วพี่น้องเออหรือนี่น้องเมียผม เมียก่อนตายจังไว้กำปีปุ่นแก้วเออปันปลือปลืออย่าตุ่มน้องเน้นเปียก แล้วผมเอาไปในกันกล้องพี่ไอ้ผมนี่
กูนี่
เออ
ก็ก้องพี่ไอ้เออ
เออ กาดุนนี่ตายกาดุนบริสุทธิ์กาดุนดังจากุล
ก็ใกล้กาดุน
จากุนมึงอะไรกาดุน
ก็ใกล้ว่า
แล้วกูตามมาพอมึงมาจะไปตัดผมในลาดปอจังปรับเกาอีอินอู้เกาอียักแล้วไม่เตี้ยแหลนปรับบอล ปองไหม
แต่ถ้ากูการุนจริงกูปักลอกตำรวจได้ตีเดียวได้โรงพัก
ว่า ไปแลกไอ้ใครปะ ตำรวจนี่มาเจอคนปันมึงนะเจอเบลอหรือตั้งเจ้โรงพัก
มึงมึงกวางก้อนดะ วันนั้นอาบน้ำแต่แต่งตัวแรดกาวที่ไปปักบอน
ทำไมได้
เล่นไป
อ๋อ
พอดีกลางบ้านเปิดลงเล่นแต่ไม่ได้ขออนุญาตตำรวจ
อ๋อบอน
เตือนบ่บอนเตือน พอกูไปตึ้งก้ามันเต็มพอดีมึงวะ
กล้ากรอบแล้ว
เออกูที่ครับเจ้าของบ้านว่าอย่าแก้ครับ นั่งเล่นเล่นพรางเพียงเออน้องเออแต่เดียวข้าคาดกันปลุกไอ้หยอกขึ้นเล่น
มึงจำเปลือกูก็ไปนอนอ๋อมึงไปนอน
เออนอนเล่นเล่นอย่าพร้อมรับจริง
อ๋อรับจริง
เออ วันอื่นมึงเลยตำรวจเคยนึกไฟเมื่อไรบ้านละงั้น พอวันกูไปนอนรถหนึ่งเก้าหนึ่งจอดหน้าบ้านโม่เล่นไปเล่นจัด มึงว่ารถนั้นหัวแดงนี่แต่ทูมันก้าว
เออ รู้ได้รถตำรวจนั่น
ตุทุ่งโม่เล่นไปเล่นจัดเลือกกูนอนไม่รู้เรื่องเลย
ฮันนู
เออตำรวจเข้ามาถึงกูปลุกกูเรียม
ปลุกเรือ
ล่วง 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 เล่นไปไหมอะตน
มึงว่าเปลือ
กว่าเล่นแล้วเนี่ยเราอยู่นานแล้ว
เอา แล้วไปบอกตำรวจใจว่าปนนั้น
แล้วเรากูเจ้าข้าวเจ้าว่าเจ้าบ้านนะยกขึ้นเล่นเลย กูใจโร่ไว้ตำรวจ เมื่อเมื่อตอนกูทอบกูใจใจเบลนตาที่นี่
อ๋อ จึงที่นี่
ก็เขาจับแล้วเล่นไปผิดก่อนไหม
จับไปน้อย
พาไปโรงพยาบาลมึงเหยียดแม่ม ไปไหนละไปโรงพัก
อ๋อไปโรงพักไปตำเรือ
จ้างก๋วยเตี๋ยวมึง
จะไปทำอะไร
ก็พาไปกังแหละแล้วเล่นไปผิดกฎหมาย ก็พากูเข้าห้องกัง
ป่ามึงกาองกัง
เออพอก็พากูเข้าห้องกังตัวนี้กูบอกกูรู้จักคนนั้นคนนี้ในรามตำรวจตกใจมึงวะ
ตำรวจตกใจเลย
เออตกลงตรงร้าน
อ๋อได้ปล่อยตัวเลย
มาไม่ตรงร้านในตัดสินหนู
อ๋อ แม่มกราว ตรงจ้านนู่น จึงที่นี่
ก็เขาว่ากูเข้าห้องกังมึงวะ กูนึกขึ้นได้ไปอยู่ในห้องกังนัดก็พอไว้แล้วว่าตอนเช้าไปกูเตะลังบ้านร่องร้ายพอลงอย่างใกล้ กูมาอยู่ในห้องกังไม่รู้ใครที่ช่วยพอตัดสินใจเขียนจดหมาย
เขียนหน้าเคย
คือเขียนหน้าพอ
เขียนว่าปรือมังไอ้จดไหม
ว่ากราบตาคุณพ่อที่เคารพเตะร่องร้ายหลังบ้านคุณพ่ออย่าพูดพอลงยางเอ้ยปีนี้ ถ้าพอกูเตะร่องร้ายพอลงยางใกล้ผมต้องทุกร่านชีวิตทันทีเพราะผมได้กว้างยาบ้าไว้เต็มไปแล้ว
เขียนเจ็ด
เขียนจดหมายรัดร้องไห้ตำรวจไปให้พอ แต่จดหมายถูกฉบับก่อนออกจากห้องกังพุ่นแกว่าก็ตรงตรวจอ่านก่อน
ตำรวจตรวจอ่านก่อน
เออรู้ว่ากูกว้างยาบ้าไว้ในเตะร่องร้ายหลังบ้านแต่ตาวันนะ
ปั่นเปลือ
รุงเจ้าวอกันเร่โรงพักมึงวะ ป้าจอบไปคนแลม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  เตะร่องร้ายไม่ตันเตียงตีตำรวจกุดจัดโอ้
ปอบยาบ้ากี่เม็ด
มาไม่สักเม็ดนึง
ใจ
ว่ากูเขียนนุกๆกูนี่
แล้วจะรูปความแล้ว
จะได้รูปความแล้วพ่อกูได้พ่อลูกอย่างใกล้มึงวะ
โอ้พันยาเพื่อนนี่กันแล้ว แล้วมึงอะ
กูติดร่างต่อหกเดือน
เออ เล่นไปได้แต่มันกั้งแต่งอกเดือน
กะกะดีไปหยอกกวง
แล้วมึงติดคดีน้อย
กะกะดีลอกตำรวจได้โรงพักอันเนี่ย
จับหรือไปมึง
แต่ตึงว่าทีแรกก็ตัดสินออกเดือนจริงเลยพูนแกว่าแต่แต่กูวางเจอคนนี้ตำรวจตกใจ
มึงอ้างเจอไกกู
ว่ากูรู้จักกับพี่วันใจว่า
วันใจน้อย
วันวันใจประธานชนะนั้น
มึงบอกมึงรู้จัก
เออตำรวจตกใจเจอพี่วันใจรอดได้ครึ่งนึง
จากออกเดือนได้เลือดจ้ามเดือน
จะจากออกเดือนเลือกครึ่งปี เออ
แม่งทำใจรู้จักเคยมันติดเตากันเนี่ยปีนึง เมื่อออกเดือนกับครึ่งปีมันเตากัน
มันไม่รอแล้วแต่กูติดจนครบ
อ๋อ
แต่ตึงว่าอยู่ในห้องกั้งออกเดือนก็ใช้ค่าทุนไร วันรูดออกมาเลือตั้งตั้งแปดพันเจ็ดอยู่
อายุในห้องกั้งออกเดือนออกมาแต่ไหนตั้งตั้งเป็นปัจเจ็ด
เพื่อนเย็ดวันแค่ที่ยี่สิบเออ
โอ้บาทปะนั้น จะเปรตอยู่ปะนั้น อย่าแรงอุบาทแรงตกปลอกก็ไม่แรง
ฮะเนอะ
เออ เข้าใจเลยไหม
อืม
อย่าแรงเออเลย
เออ
เออ ผ่อนไม่แน่เปรตนี่กันจุดมึงต้องปลอมตัวน้องเพียงนะแต่เดี๋ยวไปยิงคนนั้นมันใจเรื่องหาย
ปลอมตัว
เออ
ปลอมเป็นไรดิ
ปลอมตัวกูไอ้ก้าวตึงคนหายก็ต้องปลอมตัวเป็นคนจน
ไปเป็นคนจนนี่
เออปลอมตัวเป็นคนจนก้าวตึงคนได้หาย
คนจนก้าวถึงคนได้หาย
เออ
ย่าย่าเป็นคนจน
ใจไหมเป็นเหล่าคนจน
กูทำตัวไม่ถูกว่า
ไอ้เปรตเนี่ยมึงอันจนอยู่ แม่งจะทำตัวไม่โตขึ้นมา นี่ร่างนี่ร่างจน
ฮะเนอะ
เออ จะไม่ปลอมตัวเป็นคนจนปลอมตัวเป็นอะไรมึงวะ
ไปแบบศิลปิน
ไปแบบศิลปิน
เออศิลปินประเภทนักร้องในยุว่ากินได้
ฮัน
เออแต่อย่าเป็นนักร้องลูกทุ่ง
ใช้ไม่ได้แล้ว
นี่กูประกาศทุกทีเลยต่อไปกูจะไม่เป็นแล้วนักร้องลูกทุ่ง
ปั่นเรือ
เป็นมะเร็งตายเม็ดนี่
อ๋อ ฮัน
เออย่าย่าเป็นนักร้องลูกทุ่ง
แต่ไม่กูจะเป็นเพลงลูกทุ่งกูจะไม่แต่แรกกูจับ จะไม่อะไรไอ้ไว้ปัจจุบันเรื่องปนั้น ยอดหลักสลักใจจะไม่ลุงเป็ดแหลมจริง
เพลงลุงแปดร้องได้มั้ง
เพลงลุงเป็ดนี่ร้องได้เหมือนน้องเปียก
เพลงไรที่ร้องจับ
คนเดือนออก
อ๋อนี่เพลงควนเดือนออกร้องเป็น
ร้องเป็นแต่ว่าอันแล้วเคยต้องทำขอมากูจะคิด
กูนี่ทำเป็น
มึงนี่ทำเป็นเหรอกบ
เออแต่มึงหลอกว่าเอาถังนั่งบอกเลย
เออ แม่งทำเจียงกบแล้วไม่ใช่ทำกบแกงไงปรีด ทำเจียงกบ
แต่ทำเจียงกบ
เออดนตรีมันจะขึ้นมาก่อนจากนั้นพอว่างจากดนตรีจะเป็นเจียงกบเจ้าเจียงกบ ทำเป็นมา
แต่ทำเป็น
เออลองแล่ใหญ่ม้วนนักดนตรีขึ้นที่ เอาเจียงกบ เข้าไปเลย
กบไกวกว่าได้ไหม
แม่ม ตีจ้ากบไกวกว่า มึงต้องเอากบที่รองเป็นเจียงแล้วก็มีชีวิต
เอากบนู้วะ
กบได้แล้ว ขอไปเลย
กบตด
กบตอดแม่มกูตีจ้ากบตอด มึงเอากบที่รองเป็นเจียงแล้วก็มันมีชีวิต อ่าเอากบปะนั่นจำเป็นไหม
มาครับ
เออ มาครับนักดนตรีขึ้นที่ เอาเจียงกบ
มึงเอาตัวพ่อว่าตัวเมีย มึงมึงต้องบอกเลย แล้วมึงเหี่ยวมาใจแล้วก็เมีย
มึงเอากบโป้แล้วมันได้แข็งแรง
ก็ก็พ่อนะ
เออไงมั่วแล้ว
ครับ
เออ เอาเจียงกบ
มึงเอากบแกมาไปรุ่น
แล้วมึงเหี่ยวมาใจแล้วกบแกมันลองไม่รอด มึงต้องเอากบไว้รุ่นแล้วน้องเพียงมันได้รองเสียงดังข้างว่านเอามาใจแล้วกบแก
เอาก็วัยรุ่นนะ
เออกบไว้รุ่นไงมั่วแล้ว
ครับ
เอา เอาเจียงกบ
มึงเอารองในรั้วนอกรั้ว
อย่ารองแต่บัญชีเด็กราม ว่าอย่ารอง
เรารองเปิดนี่
อย่ารอง แหนง กึบ กึบ
เรารองเปิดนี่
อย่ารองทำไมเอากล้ามาดู จังเงียวกินอะไร
แล้วลอกกูมันลอกเด็ก นานๆแล้วเด็กตายไม่ได้กวางจังแย้วนี่ เอามาแลกกันบ้าง
เออนี่ประกาศไปตึงพี่น้องที่จมนั่งช่วยกันบริจาคการรับนั่งตะลุง ไอ้ร้อย พอโลการัดนั่งอย่างกาจ้องมื่น โอ้จริงเลยกันแล้ว โอ้รัดนั่งไม่ครบที่พี่น้องเอ้ยรวนรวนอันดับ ว่าแคบรวนกันดับ กูนั่งไว้ใจแล้วนี่ ใช่หนังไม่ติดแล้วแล้วพอรัดไม่ครบ รอบแล้วล่วง ทำบุญแล้วไหมอ่ะ วันแล้ว ค่อยมารู้ไหม ไปหลังแล้ว ร้อยมึงวะดูแล้วพร้อมตัวไปเปียกไปน้องไป
พร้อมตัวเลยนะ
เออไปวันนี้เลยก็เดี๋ยวนี้เลย
มึงมึงกล่าวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวกูมา
พร้อมตัวไปไหนได้แล้วไปนู่น
ว้า ไอ้ยะ
นี่มึงอีไปปันนี้เหรอเปียก
ค่ะเออ
เอามาแต่น้อยนี่จุดนักศึกษาจุดนี้ทิศนี้
พอไปละกล้องเด็กรอยอารามมา
อ๋อ
ไอ้ยะ
อย่าเป็นเลยน้องเออเปียกเออกันเตยเออ
ใช่อะ
เก็บบุงไว้กี่ว่า นะน้องนะ
เฮ้ยจะไม่พูดปะเนี่ย พูดจ้าเกาเหลาจังเลย จะไม่พูดปะเนี่ย ไม่เกียรติสุภาพสตรีเลย ว้า
ไปเอานักแล้ว
รู้ไหมว่าเพื่อนเกิดวันอะไร
เกิดวันไร
เกิดวันจันทร์เนาะ
เกิดวันจันทร์แล้วปันเปลือ
เกิดวันจันทร์นั้นฉันดีดีใจห้อยเท่าไรลายน่ากลัวแล้ว
กูจี้ตีบจ่าหน้ากลัว อย่าเป็นนี่กระเตยไม่ดี
แต่ถ้ามึงว่ากระเทยไม่ดีเดี๋ยวกูจะแต่ยายความดีกระเทยให้ฟัง กระเทยมีดีนะ
กระเตยดีตรงไหน
เว้นที่เพลงก็เคยร้อง
เพลงอะไร
ยังจำไม่เคยลืมเลือน อยากเตือนตัวเองเอาไว้ ที่เธอเรียกฉันกระเทยยังเก็บเอาไว้ในใจเรื่อยมา ชื่อดีก็มีต้มไปมาเรียกกระเทยทำไมแล้วนะ หรือเห็นฉันเป็นกระเทยตั้งแต่เกิดมา ไม่รักฉันก็ไม่ว่าแต่อย่ามาเรียกว่ากระเทย
แม่เรียกกระเตยเรียกเปลือ
เกตุดมีจังมากมายทำไมทำไมไม่ยอมเรียกกัน มาลองกระเทยสิท่านกระเทยอย่างฉันมันมันถึงใจโอ้ผู้หญิงมีติดไฟแดงจะเลี้ยวจะแซงจะผ่าก็ไม่ได้ กระเทยนั่นมันถึงใจควายเหลืองตลอดไปผ่าได้ตลอดปี สนใจไหมกระเทย ถ้าสนใจกระเทยก็เออ
อันเจย
เอาตา
เออ ยกขึ้นหนังแต่กูตี ยายรองไอ้กระเทยกวางฮิตกัน
ว่าเรือ
ยังจำไม่เคยลืมเลือน อยากเตือนกระเทยเอาไว้ ผู้หญิงก็มีตุ่มไฟเรื่องอะไรเขาจะเอากระเทย น้องกิฟเจอรี่น้องวายก็สวยจะตายรู้ไหมคนดี กระเทยกูเบื่อเจ็ดขี้รู้ไหมคนดีเหม็นขี้ตาย วันก่อนแม่พาไปนอนโอ้แม่งามงอนเธอสวยบาดใจ พอนอนไม่ทันเท่าใดอุ้ยตกกระจาย
ใช่
เจอใครกระเทย
ไปไป